เป็นเวลาที่เหมาะกับการพบปะของผู้ศรัทธา อยู่ที่ใดแล้วแต่หากใจถึงกันรักกันต้องมานะ
โอ้อัลลอฮ์ บ่าวกำลังต่อสู้ในหนทางของพระองค์ โปรดช่วยเหลือบ่าวด้วย
โอ้พี่น้องเราคิดถึง
โอ้อัลลอฮ์
อดไม่ไหวต้องหวนถึง
บ่าวกำลังจะแพ้โปรดประทานชัยชนะให้แก่ปวงบ่าวด้วย
ความผูกพันมันลึกซึ้งสายสัมพันธ์มันยิ่งใหญ่ เกินคำอธิบายมาพบเจอกันได้ไหม ก่อนหมดลมเฮือกสุดท้าย ก่อนอาทิตย์ขึ้นทางซ้าย ตายจากกันไป เราไปช่วยกัน กันและกัน